สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Eng for Curse Democrazy Bitch นะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe หรือกดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้านข้างนะคะ จะได้แจ้งเตือนคลิปติวต่อไปนะคะ ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับน้องๆ Dek หกสิบห้า นะคะ แล้วก็เผื่อน้องๆ Dek หกสิบหก และเด็กรุ่นอื่นด้วยนะคะสำหรับ trick วันนี้ที่พี่จะมาสอนทำ reading แบบไวๆนะคะ เขาเรียกว่า one night miracle เนาะเออใช้ได้กับทุกสนามสอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น GAT O-NET เก้าวิชาสามัญนะคะ เดี๋ยวพามาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดเราเป็นคนอ่าน reading ช้าทำไม่ทันหรือไม่ค่อยเก่งคำศัพท์มากหรือว่าทำเอ่อเสียเวลากับ reading ค่อนข้างเยอะเนี่ย เราจะทำยังไงให้ทันอ่าอย่างที่บอกนะคะ ข้อสอบ reading น้องไม่จำเป็นต้องพยายามนั่งแปลทุกคำและไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งเรื่องนะ เพราะถ้าอ่านทั้งเรื่องเสียเวลาแน่นอนนะคะ เสียเวลาแน่นอน แล้วก็อย่าติดว่าเฮ้ยฉันต้องพยายามแปลทุกคำถึงจะเข้าใจ เด็กไทยจะชอบติดแปลทุกคำอย่าเผลออย่างนั้นเด็ดขาด อันไหนข้ามได้ข้าม อันไหนแปลไม่ออกอ่านทับศัพท์ไปเลย แล้วพยายามสังเกต keyword ดีๆนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ลองมาดูข้อสอบ reading อันนี้กัน ลองดูโจทย์นะคะ พี่แนะนำให้อ่านโจทย์ก่อนนะ เพราะว่าโจทย์จะค่อนข้างบอกข้อมูล เพราะว่าอะไร choice จะเป็นตัวที่บอกข้อมูลหมดแล้วนะคะ น้องทีอ่ะน้องยังไม่ต้องอ่านเนื้อเรื่องเลย น้องก็สามารถรู้แล้วว่าเนื้อเรื่องน้องที่น้องกำลังจะอ่านต่อไปเนี้ย เกี่ยวกับอะไร มีหัวข้อหลักคืออะไร มีประเด็นไหนบ้าง เพียงแค่น้องอ่านจาก choice เพราะฉะนั้นอ่านโจทย์กับ choice ก่อนแล้วเก็บประเด็น เก็บคำศัพท์คำไหนเจอซ้ำๆคำนั้นมักเป็น main idea เจอคำไหนบ่อยๆอ่าแล้วบางทีโจทย์กับ choice มันเฉลยกันเอง เดี๋ยวพามาดูข้อสอบเก่ากันอ่าลองมาดูอันนี้นะลูก ข้อหนึ่งอะไร What would be the best headline for this article คือถามหาอะไรลูก ไม่ต้องมานั่งแปลแบบ would แปลว่าอะไรจ๊ะ be the best ขั้นสุด for แปลว่าเพื่ออ่ะโอ้ยเขาเรียกว่าไงลูก อ่านโจทย์ก็ไม่ต้องอ่านทั้งหมด ไม่ต้องแปลทั้งหมด ไฮไลท์แค่ keyword อ่านไปขีดเส้นไปนะคะ อ่านไปขีดเส้นไปไฮไลท์ไป น้องกระดาษคำถาม เขาให้เขียนได้น้องทดน้องเขียนน้องเขียนเต็มที่เลยน้องจะด่าประยุทธ์ลงกระดาษคำถามก็ได้บอกประยุทธ์หัวจุดๆๆเออแบบหรือด่าปอทสสแม่งออกข้อสอบหาพ่อมึงเหรอเออน้องเขียนด่างั้นก็ได้ไม่เป็นไรพี่เขียนด่าเหมือนกันพี่เขียนด่าทุกปีเออแต่พี่ก็ได้คะแนนเกือบเต็ม เพราะฉะนั้นไม่มีผลต่อคะแนนค่ะ ทดใส่กระดาษคำถามไปให้เต็มที่ค่ะ มีความในใจอ่านอะไรน้องอยากด่าเลยด่าเลยนะลูก อ่ะ ทีมาดูกันเออเขาถาม headline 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 คืออะไร เจอเจอบ่อยมากเลย headline คืออะไร หัวเรื่องชื่อเรื่องถูกไหม สมมติน้องไม่รู้ว่าแบบหัวหัวแล้ววะ เออ หัวหัวแล้ววะ ลายเส้น เออ เออ เส้นหรือบรรทัดที่อยู่บนหัวแน่เลย หัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยลูก เออ ชื่อเรื่องหัวเรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้นถามหาหัวเรื่องเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นไง ถามภาพรวมถูกไหม เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลย น้องดูนะ เนี่ยคำไหนซ้ำๆคำนั้นมักเป็น main idea pilotless plane pilotless plane pilotless plane แต่พี่จะให้สังเกตนะสี่กับห้าบังเอิญอยู่บรรทัดเดียวกันขอโทษด้วยลูกสี่กับห้าน้องดูนะ น้องจะแบบพี่ pilotless plane หมดเลย บางครั้งลูกเขาคือกล่าวคำซ้ำๆนั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนคำศัพท์ไง เออ ความที่เราถูกติวมาว่า เออ เจอคำไหนซ้ำๆคำนั้นมักเป็นไอเดีย เพราะฉะนั้นบางครั้งอ่ะเขาก็เอาคำซ้ำๆอันนั้นอ่ะ ไปเปลี่ยนเป็นรูปอีกคำหนึ่งซึ่งถามว่ามันคือคำเดียวกันไหม มันคือคำเดียวกันแหละ มันหมายถึงสิ่งเดียวกัน แต่เขาประยุกต์เปลี่ยนคำ อย่างข้อสอบเนี้ยลูก pilot plane pilotless plane ถูกไหมสี่กับห้าอะไร คือ remote control aircraft ลูก นี่ไง remote control aircraft คืออะไร plane น้องก็ดู plane แปลว่าอะไร เครื่องบินถูกปะ aircraft ก็คืออะไร อยู่บนอากาศอะน้องก็ต้องเดาได้แล้ว อะไรที่อยู่บนอากาศก็คืออะไร เครื่องบินถูกไหม เครื่องบิน pilotless คืออะไรลูก ปกติ pilot แปลว่าอะไร นักบินถูกไหมเออ น้องใครจะไปเป็นนักบินปะเป็นนักบินมันยากมีผัวเป็นนักบินก็ได้ลูก <laughs> ใช่ไหมสอบหมอมันยากมีผัวเป็นหมอก็ได้ลูก เออ น้องบอกมึงมาสอนอะไรกูเนี่ย เออ เพราะฉะนั้น pilot คือนักบิน less less ลงท้ายมักแปลว่าไม่มีลูก ไม่มี เพราะฉะนั้นก็คืออะไรเครื่องบินแบบอะไรลูก ไร้คนขับลูก เออ เลิศไหมเรามี เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะมีเครื่องบินไร้คนขับแล้ว ไหนๆตอนนี้เราก็มีนายกที่ไร้สมองแล้วทำไมเราจะไม่มีเครื่องบินไร้คนขับล่ะคะ เออ เกี่ยวไหม <laughs> ขอให้ได้ขอให้ได้ดา นะคะ เครื่องบินไร้คนขับ ค่าน้ำมันจะแพงนะคะ น้ำมันแพงประยุทธ์บอกว่าไงคะ ขับรถให้น้อยลงค่ะ เออ บอกให้ไปใช้รถโดยสารมากขึ้น บอกประยุทธ์มึงใช้กูดูก่อน เออ มึงนั่งรถเมล์ไปไปสภาสิ กูอยากจะรู้นะ เออ อีพวกบ้านฟรี น้ำฟรี ไฟฟรี รถฟรีเนี่ย กล้ามาสาระแนบอกชาวบ้านได้ขับรถน้อยลง อ่ะ วันนี้มาสอนลูกไม่มาด่า โอเค เครื่องบินไร้คนขับ อันนี้ก็อะไร รีโมทคอนโทรลน้อง เครื่องบินที่ใช้รีโมทคอนโทรล control คือควบคุมถูกไหม เออ รีโมทคอนโทรลอะ รีโมทถูกปะใช้รีโมทควบคุมก็แปลว่ามีคนขับไหม ไม่มีคนขับแสดงว่า pilotless plane กับ remote control aircraft คือสิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นลูก โอ้โห น้องเจอทั้งห้า choice เลยอะแสดงว่าบทความนี้น้องยังไม่ทันอ่านอะไรเลย น้องก็รู้แล้วว่าบทความนี้เขียนเกี่ยวกับเครื่องบินไร้คนขับค่ะ เครื่องบินไร้คนขับ อ่า ทีนี้เวลาเขาถามชื่อเรื่องหัวข้อเรื่องก็เหมือนถามพวก main idea ถูกไหม main idea คือใจความสำคัญแต่ปกติ main idea จะชอบมาเป็นประโยคยาวๆ ส่วนหัวส่วนหัวเรื่องหรือชื่อเรื่องมักจะมาเป็น keyword เป็นคำ ซึ่งมันถามแบบเดียวกันลูกก็คือหลักการคืออะไร ดูช่วงต้นกับช่วงท้าย ถ้าน้องไม่มีเวลาทำจริงๆนะ ดูช่วงต้นกับช่วงท้าย เพราะว่าอะไร ช่วงต้นก็จะเกริ่นมาว่าพูดถึงอะไรถูกไหม แล้วก็ไปดูอะไร ช่วงท้ายเลยเอออาจจะไปดูอะไรลูก ช่วง ช่วงท้ายของย่อหน้าแรกกับช่วงแรกของย่อหน้าท้ายลูก นี่พี่จะวาดรูปนี้ให้ดู เราไปเลยคะสามเหลี่ยม หัวกลับเป็นสามเหลี่ยมอะไรลูก พรรคอนาคตใหม่นะคะ เดี๋ยวเขาจะด่าพวกสามกีบ เอออีพวกสามกีบนะคะ เป็นสามกีบนะคะ โดยปกติบทความจะเป็นอย่างนี้ลูก เป็นรูปนี้คือหมายความว่าไง ก็คือถ้าเป็นอะไร intro ถูกไหมหรือแบบย่อหน้าแรกอะ่ะ มันจะเขียนจากกว้างลงมาแคบ เกริ่นก่อน เกริ่นมากว้างๆ แล้วค่อยเขียนลงมาแคบ และใจความสำคัญจะอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า topic sentence แต่ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าให้น้องหามองหา main idea แถวเนี้ย ถูกไหมแล้ว main idea มันเป็นใจความสำคัญของเรื่องถูกไหมลูก มันก็เลยเวลามันเขียนย่อหน้าสุดท้ายหรือย่อหน้าสรุปอะมันก็เลยต้องถูกกล่าวซ้ำอีกรอบหนึ่ง ถามว่าทำไมต้องมากล่าวซ้ำอีกรอบหนึ่งก็เพื่อที่จะให้คนอ่านน่ะ เข้าใจอีกครั้งว่า เออ ฉันมาย้ำอีกรอบหนึ่งนะ ว่า main idea ฉันคืออะไร ฉันพูดไปแล้วช่วงท้ายๆของย่อหน้าแรก แล้วก็ฉันก็มาพูดซ้ำอีกทีก่อนจะสรุปอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้คนอ่านย้ำให้เข้าใจว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจะสื่อ เพราะฉะนั้นเวลาน้องจะไปหา main idea หรือไปหาพวกชื่อเรื่อง น้องไปหาอะไร ช่วงต้นของย่อหน้าท้าย ช่วงช่วงต้นของย่อหน้าท้ายกับช่วงท้ายของย่อหน้าต้น ประมาณนี้ลูก ไป ดูกันเลย น้องเนี่ยข้อสอบมันคือการใช้คำเดิมซ้ำไปซ้ำมาแต่ประดิษฐ์คำอ่ะ คือกล่าวถึงคำเดิมซ้ำๆแต่ประดิษฐ์คำเมื่อกี้ใช้อะไร เนี่ยน้องดูนะ plane could be flown without a pilot น้อง plane without a pilot คืออะไร เครื่องบินที่อะไรลูก without คือปราศจากหรือไม่มีถูกไหมเออ เครื่องบินที่ปราศจากหรือไร้คนขับเท่ากับอะไรลูก เท่ากับคำว่า pilotless plane ที่เราเจอใน choice ข้อหนึ่งถูกไหม pilotless plane กับอะไรลูก remote control aircraft เนี่ยพูดเรื่องเดิมเลยถูกไหมทีนี้น้องจับประเด็นได้แหละ ทีนี้ไปดูต่อนะ อ่ะ เขาพูดถึงเครื่องบินไร้คนขับหมดเลย ทีนี้สิ่งที่ต่างกันในแต่ละข้อคืออะไร น้องขีด keyword พอลูก พูดถึง cheap cheap คืออะไร cheap แปลว่าอะไร ถูก ราคาถูก ถูกไหม แสดงว่าประเด็นข้อหนึ่งพูดถึงเรื่องราคา ถูกปะเออ ประเด็นที่สองคืออะไร มีคำว่าอะไรลูก dissatisfied dissatisfied คืออะไร ไม่พอใจ ถูกไหม เออ ไม่พอใจ หรือต่อให้น้องแปลคำว่าไม่พอใจไม่ออก แต่ dis dis มีความหมายมักแปลว่าไม่หรือไปในเชิงที่เป็นลบ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นอะไรที่เป็นลบต่ออะไร รู้สึกไม่พอใจต่ออะไร เครื่องบินไร้คนขับ ข้อสามคืออะไร เขาพูดถึงอะไร billion คืออะไรลูก หลักล้านพันล้านอะไรไม่รู้ถูกไหมเออ พันล้าน ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิถูกไหมเออ ใครจะสู้บางบางครอบครัวมีเป็นหมื่นล้าน น้องรู้จักไหมลูกครอบครัวที่ได้ปีละหมื่นละ ปีละสองสามหมื่นล้าน เออแต่แต่งตัวเหมือนสามร้อยถามถามถามได้ลูก ฉันเห็นเธอที่เยอรมัน เออพันล้านถูกไหม save คืออะไร save เป็นพันล้านเลย อันนี้แสดงว่าพูดถึงเรื่องอะไรต้วงเงินถูกไหมลูก ว่าเออเนี่ย มันสามารถ save ได้เป็นพันล้านเลยนะ แสดงว่าเป็นพูดถึงเรื่องเงินหรือเรื่องการประหยัดเงินถูกไหมส่วนข้อสี่พูดถึงอะไรลูก safety คืออะไร ทุกคนรู้ทุกแฟนคลับรู้ เพราะฉันได้ยินมาตลอดถูกไหมเออ safety first แต่ชอบพูดเนี่ยความปลอดภัยต้องมาก่อนถูกไหมเออแต่อยู่ประเทศไทยปลอดภัยไหมฮือถูกไหมความปลอดภัยเขาเน้นที่ความปลอดภัย ต่อไปข้อห้าพูดถึงอะไรลูก remote control เขาบอกว่าอะไรเครื่องบินถูกไหมข้อห้าเครื่องบินไร้คนขับขับมามาถูกไหมแต่ but คือแต่ลูกแต่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ approve คืออะไร แบบ approve คืออะไรลูกอนุมัติหรือเห็นด้วย น้อง มันได้จังไหนเนี่ยมันง่ายมากเลยนะ น้องบอกหรอ ง่ายง่ายสำหรับมึง <laughs> เนี่ยถูกไหมเขาบอกว่าเนี่ย มีเครื่องบินคนขับถูกไหมนี่จะมาอีก next คือถัดไปถูกไหมอะไรก็ไม่รู้ blah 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 น้องเลื่อนไปเลย เลื่อนไปส่วนเลย ย่อหน้าสุดท้ายเลยถูกไหมพี่บอกว่าไง อยู่ช่วงท้ายของย่อหน้าแรกกับอยู่ช่วงแรกของย่อหน้า ท้ายน้องไปดูหน้าเลยลูก not everyone ทิ่มตาแตก ย่อหน้าแปดชัดเจนมากบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่เป็นไง ไม่ใช่ทุกคนที่ convince คือเป็นไง อะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือไม่ใช่ทุกคนถูกไหมไม่ใช่ทุกคนน้องจบเลย มันมาแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นไง โอเคอะเพราะฉะนั้นคืออะไร ไม่ใช่ทุกคนที่จะ approve จริงปะจริงถูกไหมหรือน้องไปดูดิคำสุดท้ายเนี่ยคำสุดท้ายของย่อหน้า ย่อหน้าสุดท้ายเลย จบได้ว่าอะไร a human is still required ก็คืออะไร มนุษย์ยังเป็นที่เป็นไงลูก require ต้องการอยู่ แสดงว่า remote control เป็นไง มาจริงดีจริง แต่คนก็ยังเป็นไง not everyone ไม่ใช่ทุกคนที่จะโอเคถูกไหม แล้วเขาก็ปิดด้วยคำว่า มนุษย์ก็ยังเป็นไง เป็นที่ต้องการอยู่ แสดงว่าเขาก็ยังไม่โอเค ยังไม่ happy เพราะฉะนั้นเกี่ยวมีอะไรพูดเรื่องราคาไหม ไม่มี มีอะไรพูดเรื่องความไม่พอใจไหม ไม่มี มีอะไรพูดว่า save เงินไหม ไม่มี มีอะไรพูดเรื่องความปลอดภัยไหมน้อง ถ้าเขายังบอกว่ามนุษย์อะมนุษย์ยังเป็นที่ต้องการอยู่ เขาจะพูดไหมว่ามันปลอดภัย ไม่ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรเลย ก็คือมันจะมาแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วย ถูกไหม เพราะฉะนั้นเพราะการที่เขาบอกมนุษย์ยังเป็นที่ต้องการ ก็แสดงว่าเขายังไม่ไว้ใจหรือยังไม่ approve อะไร ไม่ approve เครื่องบินไร้คนขับ จบตอบข้อห้าค่ะ เนี่ยค่ะน้องง่ายๆ เนาะสังเกต keyword ดีๆ เห็นไหมช่วงต้นเนี่ยนี่นี่ main idea นะคะ โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างมาทำให้ดูกันเนาะก็ขอให้น้องๆทุกคนสอบได้มีสติในห้องสอบนะคะ สิ่งมีสติสำคัญที่สุดนะ อันไหนทำไม่ได้ ลองตอบข้อที่คิดว่า make sense หรือว่าข้อที่เรารู้สึกว่าเราคุ้นๆไปก่อนเนาะวงไปก่อน วงไปก่อนเขาเรียกว่าปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองถูกไหมวงไปก่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอบเองเออน้องอย่าข้ามข้อนะลูกเวลาเจอข้อไหนที่ไม่ได้อย่าข้ามข้อ เพราะว่าถ้าเกิดน้องข้ามข้อแล้วน้องเว้นไว้ แล้วเกิดน้องไปทำข้ออื่นๆ แล้วมันทำไม่ทันหรือใกล้หมดเวลาขึ้นมา น้องจะต้องส่งกระดาษคำตอบตรงเวลาแล้วน้องไม่ได้ฝนเนี่ย โอกาสก็เป็นศูนย์เลยถูกไหมแต่ถ้าน้องไม่ได้ข้อไหนแต่น้องลองตอบตอบไปก่อนฝนฝนไปก่อน แต่อาจจะติ๊กดอกจันไว้ว่าเออข้อนี้ไม่แน่ใจถ้าเหลือเวลาเดี๋ยวกลับมาดูใหม่ แต่ถ้ามันทำไม่ทันจริงๆ อย่างน้อยน้องก็ได้ฝนไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะลูกอันไหนไม่ได้ ตอบไปก่อนอ่าแล้วดอกจันไว้ว่าถ้ามีเวลาจะกลับมาดู แล้วอันไหนอ่านไม่ได้ทับศัพท์ไปเลย อย่าตื่นข้อสอบตั้งสติเยอะๆ แล้วก็หายใจลึกๆนะคะ หายใจเข้าหายใจออกลึกๆเวลานึกอะไรไม่ออกอยู่หน้าห้องสอบตื่นเต้นหายใจเข้าใจออกลึกๆช่วยได้ ขอให้น้องทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ลูกมาโยกแล้ว วันนี้มาขายของค่ะ เราจะขายของตรงๆนะคะ เพราะว่าอยู่ได้อยู่ใต้รัฐบาลอีตู่แล้วไม่มีเงินใช้นะคะ ขอขายตรงๆ คอร์สตะลุยโจทย์จ้า เก้าวิชาสามัญกับ แกด ค่ะ น้องสามารถเลือกได้เนาะแยกคอร์สตะลุยโจทย์ แกด คนไหนใช้คะแนน แกด ก็เลือกแยก แกด ได้ คนไหนใช้คะแนนเก้าวิชาสามัญในการยื่นก็เลือกแยกเก้าวิชาสามัญได้ พี่ได้ทำเนื้อหามาครบมาแล้วนะคะ ก็เป็นข้อสอบจำลองข้อสอบเก่าด้วยเอามารวมกันนะคะ ให้น้องๆได้ทดลองทำข้อสอบเก่า แล้วก็ข้อสอบจำลองที่พี่เก่งข้อสอบมาให้รวมถึงข้อสอบคำศัพท์เก่าๆที่เคยออกทั้งหมดนะคะ รวมในคอร์สนี้แล้วเพียงเก้าร้อยบาทค่ะ น้องขาย้ำค่ะ จ่ายทั้งคอร์สเก้าร้อยบาท จ่ายทีเดียวจบ หรือจะผ่อนจ่ายเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนครั้งละสามร้อยบาทก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องจ่ายทีเดียวเก้าร้อยบาท เรียนไปเต็มอิ่มสามสิบชั่วโมงค่ะน้อง ย้ำสามสิบชั่วโมงเก้าร้อยบาท แล้วน้องเก็บไว้ทวนได้ไม่อั้นไม่มีวันหมดอายุ ไม่จำกัดวันเรียน น้องจะสะดวกเรียนตอนไหน อยากจัดเวลาเรียนแบบไหน อยากจัดแบบไหนให้ทันสอบ แล้วต่อน้องเลยค่ะ จ่ายครั้งเดียวเก็บไว้ดูตลอดชีวิต เก็บไว้ดูได้เรื่อยๆนะคะอ่าหรือถ้าน้องจะใช้คะแนนทั้งสองสนามเลยไม่แน่ใจว่าจะไปรอบไหนต้องใช้ทั้ง แกด และเก้าสามัญไม่อยากแยก น้องก็สามารถลงทั้งสองคอร์สรวมกันได้ค่ะ จากคอร์สละเก้าร้อยบาท ปกติสองคอร์สต้องราคาเท่าไหร่คะคอร์สละเก้าร้อยบาทสองคอร์สแปด หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ แต่ถ้าน้องคนไหนสนใจจองพร้อมกันนะคะสองคอร์ส หนึ่งพันแปดร้อยบาท พี่ลดให้เลยค่ะ เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ย้ำนะคะสองคอร์สรวมกัน หนึ่งพันห้าร้อยบาท ถูกไปอีกนะคะ คอร์สละเก้าร้อยบาท ถ้าลงพร้อมกัน หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ ในนี้แล้วน้องๆนะคะสามารถเรียนผ่าน Google Drive ได้เลยเนาะขอแค่มีอินเทอร์เน็ตค่ะน้อง อยู่ที่ไหน อยู่เวลาไหนก็เรียนได้ตามที่น้องสะดวกเลยนะคะ ยังไงก็รีบจองกันเข้ามานะคะ สามารถติดต่อมาที่ Line ไอ ดี ด้านล่างเลยนะคะ at nni ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง f นะคะ มี at ด้านหน้าด้วยนะคะ at nni ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง f มี at ด้านหน้า โปรโมชั่นนี้มีจำกัดนะคะ เพราะฉะนั้นรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ วันนี้จะมาขอแนะนำคอร์สเรียนปูพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะสำหรับน้องคนไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองพื้นฐานอ่อนมาก ไปเรียนลงคอร์สที่ไหนก็ไม่เข้าใจเรียนต่อไม่รู้เรื่อง ลงคอร์สอะไรก็งงไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างประโยคก็ไม่รู้ไม่รู้จักคำไม่รู้จะเรียงยังไงนะคะ หรือจะอ่านหนังสือด้วยตัวเองก็อ่านไม่รู้เรื่อง เพราะว่าพื้นฐานไม่แน่นไม่รู้จะต่อยอดไปอ่านเองยังไง พี่แนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ Basic English ปูพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะ เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นน้องจ่ายราคานี้จบไม่มีชาร์จเพิ่ม ไม่มีจ่ายเพิ่มจ่ายราคาเดียวจบเลยค่ะ เรียนเต็มอิ่มไปเลยนะคะ ปูพื้นฐานทุกอย่างแล้วถ้าน้องจบคอร์สนี้นะคะ น้องจะไปอ่านต่อยอดเอง หรือจะไปลงคอร์สเรียนตะลุยโจทย์ต่างๆ ก็สามารถต่อได้สบายๆเลยนะคะ เพราะพื้นฐานจะอัดแน่นกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะคะ ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ปูพื้นฐานทั้ง GAT O-NET เก้าวิชาสามัญ CUTEP และ TUGET นะคะ ใครอยากพร้อมอยากอ่านหนังสือได้เก่งและเร็วมากขึ้น ลงคอร์สปูพื้นฐานนี้ก่อนรับรองว่าอ่านเองและต่อยอดได้อย่างแน่นแน่นอนนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เรียนได้ไม่มีวันหมดอายุนะ ยังไงถ้าสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ใครสนใจเรียนภาษาอังกฤษตัวต่อตัวนะคะ ไม่ว่าจะมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานเลย เริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยก็ได้นะคะ สอนตามพื้นฐานน้องไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าไม่มีพื้นฐานหรือพื้นฐานอ่อนจะเรียนไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเราเรียนสดทุกคลาสแล้วก็จะปรับเนื้อหาตามให้เข้ากับพื้นฐานน้องแล้วค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆจนถึงทำข้อสอบนะคะ เรียนตัวต่อตัวเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ย้ำว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น ทั้ง GAT O-NET เก้าวิชาสามัญ TUGET CUTEP นะคะ เลือกเรียนได้เลยก็ติวต่อตัวจัดเวลาเรียนเองได้ แล้วก็ถ้าน้องอยากเรียนบทไหนเป็นพิเศษก็สามารถเลือกได้ยืดหยุ่นเวลาได้ตลอดเวลา แล้วก็ไฟล์เอกสารเรียนฟรีนะคะ รวมถึงมี list คำศัพท์ให้ท่องฟรีตลอดเวลาเลยนะคะ หรือถ้าจะจับคู่มากับเพื่อนก็ได้นะคะ จับคู่มากับเพื่อนก็จะเหลือเพียงแค่คนละ เก้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเท่านั้นนะคะ เก้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเท่านั้น จับคู่เรียนสดเหมือนกันไม่มีคนอื่นอยู่ในคลาสแน่นอนนะคะ หรือว่าจะมากันเป็น สาม คนเป็นกลุ่มเลยก็ได้ จาก เก้าร้อย ก็จะเหลือลงไป เจ็ดร้อย นะคะ เรียนคนเดียว หนึ่งพันสองร้อย จับคู่เหลือ เก้าร้อย บาท และถ้ามาเป็นกลุ่ม สาม คน เหลือเพียงแค่คนละ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น GAT อันนี้เป็น GAT แล้วก็มี เก้า วิชาสามัญ CUTEP TUGET ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ มีตั้งแต่ปูพื้นฐานไปจนถึงตะลุยโจทย์เลยนะคะ แล้วก็มี TUGET กับ CUTEP นะคะ ของจุฬากับธรรมศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นสอบปโท หรือว่าสอบภาคอินเตอร์ต่างๆ อันนี้ก็คือเรียนต่อตัวสอนสดเพียง สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ เพราะว่า เรียน TUGET กับ CUTEP จะเรียนหลายชั่วโมงมากนะคะ อ่าอันนี้จะอัดแน่นชั่วโมงมีทักษะการฟังเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นก็จะเป็น สองพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือคอร์สเรียนภาษาอังกฤษคือคอร์ส Reading นั่นเองนะคะ เพราะน้องหลายคนเนี่ยจะประสบปัญหาว่าคำศัพท์พอได้ grammar พออ่านรู้เรื่อง แต่ว่า Reading จับใจความไม่ได้ทำข้อสอบผ่าน Reading ไม่ได้ โดยเฉพาะใน GAT กับ เก้า สามัญเนี่ยจะใช้ Reading ค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะตัว เก้า สามัญ แล้วก็รวมไปถึง TUGET กับ CUTEP เนี่ยก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นคอร์ส Reading ที่ไม่ได้ครอบคลุมแค่ข้อสอบม หก สอบเข้ามหาลัยเท่านั้น แต่ครอบคลุมไปถึง TUGET CUTEP แล้วก็ TOEIC เลย มีข้อสอบจำลองให้อีกเพียบไม่อั้นนะคะ สามสิบ ชั่วโมงเต็มอิ่มเพียง เก้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ เก้าร้อย บาทคอร์สเดียว สามสิบ ชั่วโมงเต็มอิ่มนะคะ รวม ห้า unit สามสิบ ชั่วโมง ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ